เหลืออีกไม่กี่หมุนเองเมื่อกี้ หนูว่าเมื่อกี้ถ้า30หมุนหมดแล้วหนูว่าหนูจะพอแล้วนะ scatter เข้าเฉยเลย สวยนะเนี่ย คูณ8สวย โอ้โหหมวกไหลคูณ32ดอกนี้3,800
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะ วันนี้โนอามาอยู่ในเกม Wild Bounty Showdown นะ โนอาพกทุนมาที่ 245 บาท วันนี้พกทุนมาที่หลักร้อยนะ จะเดิน bet ไปที่ 5 บาทนี่แหละ แต่วันนี้จะขอเปิดเทอร์โบนะคะ auto ไปที่ 50 หมุน ถ้า 30 หมุนคิดว่ามันน่าจะหมดไวเกินไปนะ รอบ 30 หมุนเวลาเปิดเทอร์โบเนี่ยมันแบบไปไวมาก แป๊บๆเผลอแป๊บๆนี่ก็คือจบละ ยังไม่ทันได้บวกเลยมั้งตอนนั้น โอ้โห ทุนน้อยก็ bet ตามทุนนะ bet ตามทุนเบาๆสวย มาที่ 15 บาท combo นี้ 40 บาทเลยนะ ไปต่อที่ 84 บาท มาแล้วจ้า รางวัลก้อนโตก้อนแรก 140 บาทนะ เงียบๆนะวันนี้มาได้อยู่ มาหน่อย โอ้โห เงียบเลย เงียบเลยนะ หรือว่า สวย เริ่มมา เริ่มมา เริ่มมาแล้ว สวย ดอกนี้ 240 บาท คูณ 16 ไปอีก 32 บาท scatter ขาดไปตัวหนึ่งว่ายังไง โอ้โห นึกว่าจะลงให้กันนะ รางวัล super mega 321 บาท สวยอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่จ่าย มันเพิ่งมา มันเพิ่งมาจริงๆเมื่อกี้ แรกๆนี่คือกินอย่างเดียว ไม่จ่ายเลย สวย 15 บาท โอ้โห เงียบเลย 50 หมุน ได้อยู่ ยังได้กำไรอยู่นะสำหรับ 50 หมุนแรก ขอไปอีก 50 หมุนได้ไหม ขอไปอีก 50 หมุนละกัน scatter เราจะเข้าให้หรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้ตัวแพงน่าเสียดาย แต่แบบไม่มีตัวไหลเฉย ลายอย่างสวย ช่วงนี้ฝนตกเป็นไงบ้างคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ แถวที่โนอาอยู่นี่คือฝนก็ตกนะ ตกหนักมาก อือหือ scatter มาแล้วจ้า โอ้โห กว่าจะมา สวย โอ้โห คูณ16 192 J ไหลต่อ เปลี่ยนมาเป็น Y แบบนี้ คูณ64อีก 960 บาท แม่เจ้า รางวัล super mega 1,194 บาท อ้าว ดอกนี้คูณ8นะ ยัง combo ต่อ เบาๆ เหลืออีก6หมุนยังไง เราเดิน bet แค่5บาท ดอกนี้สวย ไปต่อ รางวัลก้อนโต 140 บาท ได้ โอ้โห เข้าฟรีเกมรอบนี้คือคุ้มนะ หมุนสุดท้ายไม่ได้ ไม่ได้เฉยเลย รางวัลรวมอยู่ที่ 1,373 บาท โอ้วันนี้เบ็ดน้อยมาดีนะ แรกๆมันยังไม่จ่าย อ๋อ ดอกนี้อีก 80 บาท คูณไปอีก 20 บาท ไหลต่อ ดอกนี้ 38 บาท เบ็ด 5 บาทมาดี อ๋อ แรกๆอาจจะต้องยอมเสียนิดนึง แรกๆอาจจะต้องยอมเสียนิดนึงนะ หลังๆมานี่จ่ายดีมาก สวย มา เบาๆไปจ้า โอ้โห เงียบยาวเลย เงียบยาวเลยคราวนี้ เงียบกริบ ขยับเบ็ดเลยละกันไปที่ 20 บาทเลยละกันนะ โดดเบ็ดไปเลย อันนี้ขอหมุนเบาๆที่ 30 หมุนละกัน 30 หมุน โดดเบ็ดมาแบบวัดใจเลยนะ จะคุ้มไหมโอ้โห ไหวไหมเนี่ย bet 20ไม่จ่ายเลย แสดงว่า bet น้อยจ่ายดีกว่านะสวยมาเริ่มมาละ เริ่มมาละเต็มแผงดอกนี้ 488 บาท แรกแรกแรกๆแบบ ไม่จ่ายนะ เห็นปะแรกๆมันจะกินก่อน แต่ถ้าใครสู้ไหว ก็น่าจะบวกอยู่ scatter เข้าพอดี bet 20 scatter เข้าพอดีเลย เหลืออีกไม่กี่หมุนเองเมื่อกี้ หนูว่าเมื่อกี้ถ้า 30 หมุนหมดแล้วหนูว่าหนูจะพอแล้วนะ scatter เข้าเฉยเลย สวยนะเนี่ย คูณ8สวย โอ้โห หมวกไหล คูณ 32 ดอกนี้ 3,840 บาท ตัวแพงลงนะ รางวัล super mega 3,919 บาทปะโอ้โห สวยจัด ดอกเดียว 3,000 นะคะเมื่อกี้ เหลืออีก 2 หมุนว่ายังไง เอ้ย 3 หมุน ตอนนี้เหลือ 2 ละ หมุนสุดท้าย โอ้โห หมุนสุดท้ายไม่ได้ ไม่รอด รางวัลรวมอยู่ที่ 4,248 บาท เข้ารอบเดียวคือคุ้มเลย bet 20 แต่ข้างนอกไม่จ่าย แต่ไม่รู้ว่าถ้าซื้อ future จะจ่ายไหมนะ ไม่กล้าเสี่ยงแล้ว โอ้โห วันนี้คุ้มจริงๆนะสำหรับเกม Wild Bounty Showdown นะ ไปลองกันได้นะคะ ปังไม่ปังหรือว่ารอดไม่รอดยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เผื่อโนอาจะแบบระวังตัวไว้ อ๋อ โนอาเล่นประมาณ 5 ทุ่มนะ เล่นประมาณ 5 ทุ่ม ใช่ ประมาณ 5 ทุ่ม ถูกละ สวยอะ เมื่อกี้คือ bet 5 บาทคือดีมาก แล้ว bet 20 คือต้องหมุนให้เข้า future อะ ถึงจะแตกอะ ลองไปดูนะคะ ถ้ามันเกิน 30 หมุนแล้วไม่เข้า future ในราคา bet 20 อะ ให้เลิกเลยนะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า
Into the light now. To the light, lost and sound, sound.